ค่ะสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่งหมูน้อยออกลูกใหม่ เฮาก็ออกแล้วบางหันนี่ เพิ่งออกแล้วบางหันเนาะค่ะเนาะ น้องเฮาก็ออก น้องมันเฮาก็ออก หลายคนสงสัยว่าน้องคือหยัง รกหมูนั่นล่ะค่ะ รกหมู หลายคนกินเนาะเขาเอาไปต้ม เอาไปต้มกิน ไปต้มกินคือน้องงัวน้องควายนี่แหละค่ะ สำหรับผู้ที่เขากินเขาก็ว่าแซ่บสำหรับผู้บ่กินก็ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บเนาะ ออกใหม่ทั้งเบิดได้ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ตัวเนาะ สิบสี่ตัวค่ะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบห้าสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ นับไหมนับไหมพี่น้องนับไหมสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ตัวทั้งเบิดสิบสี่ตัวกะ เปิดไฟเนาะเปิดไฟให้เพิ่น ให้มันอุ่น เปิดไฟให้อุ่นๆว่าสิมาถ่ายตอนออกให้เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ทันเพิ่นออกเองเนาะ ออกเองโดยธรรมชาติ ออกเองโดยธรรมชาติ ตัวนี้สงสัยสิบาดเจ็บ หนังถลอก สายสายยามมาเบิ่ง นี่ค่ะสงสัยจะบาดเจ็บ หนังเพิ่นถลอก บาดเจ็บหนังเพิ่นถลอก เพราะว่าออกเองบ่ได้เบิ่งบ่ได้ทำคลอดให้ ติดภารกิจแนวอื่นอยู่เนาะบ่ได้มาเบิ่ง ทั้งหมดสิบสี่ตัว นี่ค่ะ แม่พันธุ์ ตัวนี้ออกได้ หลายมื้อแล้วตัดแขวตัดหางเรียบร้อย ตัดแขวตัดหางเรียบร้อย ตัวนี้กะใกล้จะพอออกนมแล้วค่ะ ใกล้จะพอออกนมละ กำลังกินนม กำลังกินนมเด้ กำลังกินนมตัวนี้บ่ได้หลายตัวได้สองสี่หกแปดแปดตัว กำลังกินนมแบบมีความสุข กำลังกินนมแบบมีความสุขเลย นมแม่แบบมีความสุข ตัวนี้กะสิ เดี๋ยวจะตัดแขว เดี๋ยวจะตัดแขวอันเพื่อว่าบ่ให้เพิ่นกัดนมแม่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวจะตัดแขวตัดหางเสริมสวยให้ เพิ่นก่อน ฉีดยา ธาตุเหล็กให้เพิ่น จำถ้าเปรียบเด็กน้อยก็ออกมาใหม่ก็ ฉีดวัคซีนล่ะค่ะ ออกมาใหม่ก็ต้องฉีดวัคซีน เปรียบ คือกันกับคนเนาะ ใหม่ใหม่ก็ฉีดวัคซีนหมูก็ต้องการคือกันค่ะต้องการวัคซีนคือกัน เพื่อความสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเนาะ เป็นตาเบิ่งเลยพี่น้องเป็นตาฮัก คือหนูเนาะ มามาเบิ่ง ตัวนี้ออกได้หลายมื้อแล้วค่ะ ออกได้หลายมื้อ ออกได้หลายมื้อแล้วแปดโตคือกันค่ะนอนอยู่เท่าค่ะ ตัวนี้สีแดง มืดๆแน่ฝนสิตกค่ำเนาะ ตัวนี้ก็ใหญ่ละ นี่ก็ ใหญ่เติบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไป ทำความสะอาดแขว แขวหมูเนาะจะจะพาตัดแขวหมู